นะครับดู โอเคนะครับนี่นะครับเปียก เม็ดฝนยิงได้ไกลสุดอยู่นี่นะครับสามสิบเจ็ดเมตรนะครับ สามสิบเจ็ดเมตรนี่ ถ้าระยะเปียกหวังผล เร็วๆก็อยู่นี่นะครับ สามสิบสี่เมตร เห็นได้อย่างชัดเจน เปียกชุ่มน้ำแฉะเลยนะครับ หัวของเรามีให้เลือกเปลี่ยนทั้งหมด สี่หัวนะครับ ก็เลือกตามใจชอบนะครับตามแล้วแต่แรงดันปั๊มนะครับปั๊มต้องมีขนาดแรงดันห้าบาร์ขึ้นไป ถึงสามารถยิงสปริงเกอร์ได้ไกลขนาดนี้นะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ